ดูตอนนี้นะครับก็เรียกว่าพายุสุริยะกำลังปะทะโลก ดูจากความเร็วลมตรงนี้นะบางช่วงพันกว่าเห็นไหมฮะ ลดลงมาแล้ว900กว่าแล้ว สีส้มๆมาทางขวามือ นะพัดมาแรงมากแต่มีบางส่วนก็ย้อนแย้งอย่างโลกด้วย สนามแม่เหล็กโลกเส้นสีน้ำเงินนะครับหลายครั้งกระจุยกระจาย ดูนี่ครับ Van Allen belt ถูกบีบตัว ขนาดนี้เลย ทีนี้พอมาดูตัว ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ ตอนนี้ ก็ รักษาสุขภาพนะครับ ที่บอกครับ หาอุปกรณ์ช่วย พิมพ์หลวงปู่ศิลาผมเชื่อว่าช่วยได้ด้วยนะ เพราะว่าท่านบอกว่าทำมาการรังสีไอ้ตรงนี้มันมีคลื่น สนามไฟฟ้ามีคลื่นรังสีเกี่ยวข้องด้วยทดลองดูนะครับ